สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมมากับรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพสวยนะครับน่าใช้งานมากๆ ได้สีขาวด้วยนะครับคันนี้เป็นรถ ประเภท PPV นะครับ Ford Everest รุ่นย่อยนะครับ 3.0 XLT Limited พิเศษตรงที่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมรถสภาพเดิมๆเลยนะครับรายละเอียด detail ภายนอกเนี่ยสีนะครับ รอบคันเป็นสีขาวเดิมเลยนะครับ สียังติดเดิมอยู่นะครับ รถคันนี้มีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาบ้างบางชิ้น จะเห็นว่ารุ่นนี้จะมีสติกเกอร์ที่ด้านข้างของ body นะครับ สติกเกอร์พวกนี้เป็นสติกเกอร์ของ เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสติกเกอร์ลายภูเขาเอเวอเรสต์นะครับ ผมว่ามันก็ช่วยเพิ่มความสวยงามเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ บันไดข้างด้านล่างก็ยังอยู่ครบนะครับ มีมาให้ครบ ขยับขึ้นมาด้านบนนะครับ กันสาดประตู 4 บานก็มีมาครบนะครับ รวมถึงราวหลังคาด้านหลังนะครับ ก็อาจจะไปติด rack หลังคาเพิ่มนะครับ เผื่อไว้ใช้ขนของบรรทุกของเวลาเดินทางไกลเวลาไปเที่ยวนะครับ ผม ที่ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับเลนได้แล้วก็พับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มาดูที่ด้านหน้ากันครับ คันนี้เป็นรถปี 2010 จดทะเบียนในปี 2011 นะครับผม detail ด้านหน้านะครับโคมไฟแล้วก็สปอตไลท์สภาพยังใสๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีหมองไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าบริเวณชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมนะครับ ก็ยังสภาพเงาๆสวยๆนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ตัวถังคันนี้การันตีเลยว่ารถเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เรียกว่ารถที่น็อตไม่ขยับดีกว่านะครับ ด้านแก้มนะครับก็จะมีโลโก้ Everest นะครับที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวก่อน ดูภายในกันครับ ภายในสวยสะอาดมากนะครับ เบาะทั้งคันเนี่ยเบาะยังเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานอยู่เลยครับ เป็นเบาะหนังแท้ด้วย สภาพโดยรวมผมว่าสวยสะอาดมากนะครับกลิ่นยังหอมๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กทั้งหมด 4 ใบ นะครับ มีที่คู่หน้า 2 ใบ แล้วก็ที่ใส่เป็น side airbag ที่ด้านข้างที่ตัวเบาะนะครับ อีก 2 ใบ เกียร์ออโต้นะครับผม แล้วก็ระบบเกียร์ 4เนี่ยก็รุ่นนี้จะใช้เป็นลักษณะสวิตช์แบบบิดเอานะครับ ใช้งานง่ายอยู่นะครับ เกียร์ 4 High 4 Low ใช้งานได้ครบนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหัวเพลาไม่ดังแน่นอน ด้านหลังนะครับ เบาะหนังแท้เหมือนกันนะครับ สะอาดมากๆ แล้วก็ที่ด้านบนก็จะมีแอร์ราวนะครับผมแอร์อยู่บนเพดาน ในตอน 2 ตอน 3 เขาจะมีแอร์ตัวนี้มาให้นะครับ เดินทางไกลๆ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้เบาะแถวที่ 2 ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับเผื่อจะมีลูกเด็กเล็กแดงขึ้นไปนั่งในเบาะตอนหลังนะครับ สติกเกอร์ที่บอกของเดิมจากโรงงานนะครับ body ยังติดเดิมอยู่ detail ด้านท้ายนะครับโคมไฟท้ายก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับไม่มีแตกลายงาเช่นกัน ยางอะไหล่ยังคงติดตั้งไว้ที่ด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นฝาครอบเปิดออกมายางอะไหล่อยู่ด้านในนะครับอุปกรณ์แม่แรงอะไรพวกนี้อยู่ครบทุกชิ้น ประตูท้ายนะครับเปิดออกมาด้านข้างเหมือนประตูตู้เย็นนะครับ บริเวณแผงด้านข้างสภาพตรงนี้ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เจ้าของดูแลรถได้ดีมากๆแล้วก็เบาะแถว3ตัวนี้ปรับพับได้นะครับ หากไม่ใช้งานก็แค่ ปรับพนักพิงแล้วก็ ดันขึ้นไปครับ ก็ใส่ของใส่กระเป๋าเดินทางอะไรได้ เยอะมากพอสมควรนะครับ <coughs> ดูที่ระบบช่วงล่างแล้วก็ล้อยางกันบ้างดีกว่า ช่วงล่างก็ยังเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับรถไม่ได้แบบปรับแต่งไม่ได้ยกสูงอะไรมานะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ 18 เป็นล้อแม็กของ Ford Everest นะครับแต่ว่าเป็นของอีกเจนหนึ่งตัวที่ใหม่กว่านี้นะครับยางก็ถือว่าสภาพปานกลางนะครับผมดอกยังดีอยู่ คัสซีและบริเวณซุ้มล้อก็ไม่มีผุนะครับ ก็ส่วนใหญ่รถคันนี้ก็จะวิ่งถนนดำนะครับไม่ได้ลุยไม่ได้อะไรมาก ให้ชมภายในฝั่งคนขับชัดๆอีกทีนะครับที่บอกว่าแอร์แบ็กด้านข้างที่บอกก็คือ side airbag ด้านข้างนะครับ แผงประตูแล้วก็คอนโซลเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับว่าลายไม้ก็ยังเงาเงาฉ่ำๆดีแลกเกอร์ไม่ลอกนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนัง นะครับสภาพดีมากนะครับไม่เปื่อยไม่ลอกเลยสีไม่ซีดเลยนะครับ พวกช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็เครื่องเสียงเป็นจอทัชสกรีน2ดินของ Pioneer นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถมีมาให้ครบๆส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้ก็ วิ่งไป 187,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะ ระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ครบถ้วนทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องต่อ ห้องเครื่องคันนี้สวยมากนะครับ รถน็อตไม่ขยับนะครับเดี๋ยวว่ากันที่ตัวเครื่องยนต์ก่อนก็ได้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับขนาด 3,000 ซีซีนะครับอัตราเร่งดีครับสนุกมากนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้ปรับแต่งแก้ไขหรือดัดแปลงอะไรมา ครับโครงสร้างของตัวรถนะครับ คานหน้าเดิมแน่นอนนะครับ คานหน้าแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยไม่เคยทำสีนะครับน็อตแก้มแล้วก็น็อตฝากระโปรงเนี่ย ไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดนะครับเพจเดิมมอก.เดิมนะครับ ขยับขึ้นมาด้านบนนะครับก็มีแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพยังดีนะครับไม่เปื่อยไม่ยุ่ยฝากระโปรงของเดิมในโลโก้ Ford จะมีโลโก้เล็กๆตรงนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงดู เป็นไงไหมครับเสียงของเครื่องยนต์เท่าที่ฟังดูนะครับผมว่าเสียงเพราะมากแล้วก็เงียบมากนะครับสายพานไม่ดังเสียงวาล์วไม่มีนะครับผม แล้วก็ควันไม่ดำด้วยเมื่อกี้ผมลองเร่งเครื่องดูนะครับอัตราเร่งเนี่ยก็ปกติเลยระบบเกียร์ 4 อย่างที่บอกไปนะครับใช้งานได้ครบแน่นอนนะครับ4 High 4 Low เข้าใช้งานแล้วก็จะมีไฟสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นที่หน้าปัดนะครับไฟตัวนี้ไม่มีการขึ้นค้างไม่มีการกระพริบนะครับผมส่วนราคานะครับคันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเอาไว้ที่ นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์เนี่ยผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับพิกัดสำหรับดูรถนะครับเราอยู่ที่ซอยนวมินทร์74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับนัดดูได้ทุกวันเลยนะครับใครที่มองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับเป็นเกียร์ออโต้ที่ใช้ขับในเมืองก็ได้เอาไปลุยเอาไปท่องเที่ยวสมบุกสมบันได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตแนะนำคันนี้นะครับ Ford Everest 3.0 XLT Limited ปี 2010 แต่ว่ารถจดทะเบียนในปี 2011 นะครับผมเล่มทะเบียนเอกสารเนี่ยมีครบถ้วนพร้อมโอนนะครับผมพรบภาษีไม่ขาดนะครับผมยังไงก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ